GTR อาร์ สามสี่
V Spec
V Spec ผมบอกคุณแล้ว
พลาดพลาดที่อื่นไม่จบผมว่าที่นี่จบนะที่อื่นไม่จบผมว่าที่นี่จบนะเกินไปมั่งเกินไปมั่ง
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ได้ขโมยรถ บี วาย ดี ออกมาจากโชว์รูมแล้วครับกำลังจะไปบุกหาคุณโจที่ สาขา ซี จี ตรงกมสองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นู่นมีอะไรให้เราดู เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปดูคุณโจมีอะไร วันนี้เราจะจะมาคุยของซิ่ง ของแต่ง ฮอนด้า นิดหน่อย ดูที่คุณโจมีอะไรบ้างถึงแล้วโอ้โห ร้านคุณโจนี่นะรถซิ่งทั้งนั้นเห็นแล้วตกใจ อ้าว ไม่อยู่ <laughs> เจอคุณโจละ ซ้อมยิงอยู่รู้ยิงอะไร ยิงปืนเหรอ
ฮะ
ยิงปืนเหรอ
อ๋อเปล่าล้างทำทำความสะอาดอะไรครับ Vapor Blasting ครับเป็นการทำล้างทำความสะอาดชิ้นงานโดยใช้น้ำ
โอ้โห ล้างของเก่าให้เป็นของใหม่
ล้างของเก่าให้เป็นของใหม่เป็นงานอดิเรกครับ
แต่ทำเงิน
ทำเงินทำเงินให้ผมพอพอเลี้ยงชีพได้ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขอ เคลียร์ผิวงานแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่สวย
โอ้โห ก่อนหน้านี้เก่าเลยใช่ไหม
ก่อนจะทำนี่แบบสภาพเน่าครับผมทำเสร็จแล้วก็จะเหมือนของใหม่หน่อย
เดี๋ยวคุณโจพาไปดูของซิ่ง Honda หน่อยครับ
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวก่อน
จากเก่ากลายเป็นใหม่
งานใหม่เลยสวยปิ๊ง
โอ้โห สุดยอด มีอะไรบ้าง ไอของที่เราจะไปดูนี่คือเมื่อก่อนผมทำใช่ไหม
เออเมื่อก่อนคุณทำครับ
แต่ผมเลิก
ครับ
คุณเลยทำต่อ
ผมก็ช่วยดูแลต่อให้ครับ
ตายแล้ว ดูเครื่องคุณโจครับ โอ้โห นึกว่าเครื่องใหม่ออกจากศูนย์ นี่เขาทำทุกชิ้นเลยนะ
ครับตาต้องไปลบทิ้ง
ทำสีทำความสะอาด บางอันก็ชุบใหม่
โอเค
ทำให้เหมือนเครื่องใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนออกจากโรงงาน
ทำจากเครื่องเก่าเป็นเครื่องใหม่ครับมีเงินก็ทำได้หมดครับ
ใช้ตังค์เท่าไหร่ครับ จากเก่าเป็นใหม่แบบนี้
ก็ประมาณสักสองหมื่นครับ
สองหมื่น
ครับผม
ยกขึ้นยกลงให้เลยปะ
เออไม่ยกขึ้นยกลงให้ยกยกมาให้ทำให้ครับ
ร้านโทดาปิดเหรอ
ไม่ได้ปิดครับยังยังไม่ได้ขึ้นห้องทำงานเลยครับ
ร้านโทดาร้านนี้แบบโอ้โหลึกลับสุดๆ
ไม่ไม่ไม่ค่อยขายคนทั่วไป
ไม่ขายคนทั่วไปด้วย
ไม่ไม่ขายคนทั่วไป
บุกมาเปิดร้านเลยวันนี้
บุกมาเปิดร้านเลยโทด้า Racing Shop
นี่คุณขายโทดะหรือคุณขายของเล่นครับเนี่ย โอ้โห ผมไม่ได้มาที่นี่เป็นสิบปีเลยนะเนี่ย
โอ้โห เกินไปมั่งเกินไปมั่ง
โทดะเรซซิ่งมันคืออะไรเฮีย
โทด้า Racing ก็เป็นอะไหล่เครื่องที่ modify เครื่องยนต์ของ Honda
ทำ ทำ Honda อย่างเดียวเลยเหรอ
จริงๆก็ทำหลายๆยี่ห้อ Toyota แบรนด์ญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่แต่ว่าที่เราทำหลักๆคือ
อืม
Honda
ที่สต็อกไว้เนี่ย Honda
ที่สต็อกไว้เนี่ยเป็น Honda ซะส่วนใหญ่
ขอโชว์ตัวเจ๋งๆเลย
โอ้โหตัวเจ๋งๆเลยครับอยากดูอะไรครับโหเจ๋งทุกตัวเลย
ตัวไหนแพงสุด
นี่ครับ
โทดะ
โทด้า
สี่ลิ้น
สี่ลิ้นโทด้า
แผลบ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 
โทด้าเรซิ่งภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคุณแจ๊ด Sport Injection
Sport Injection ขายเองลืมเอง
ครับ
แต่คนไทยเรียกสี่ลิ้น
คนไหนเรียกสี่ลิ้น
สี่ลิ้น
แสนฝ่าแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งโห
แสนหนึ่ง
เมื่อก่อนแพงกว่านี้เยอะเลยนะ
ตอนนี้ราคาลงมาด้วยเงินเยนถูกลงก็ของก็ถูกลงฮะ
อ๋อแล้วคุณโจเก็บอะไรอีก
แคมโทด้าไทซี ซี ทู ถ้าเครื่อง B เนี่ยเขาชอบ ซี ทู กันแต่
และคุณคุณโจมีทั้ง B ทั้ง K เยอะมาก
นี่ ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วครับจากที่เมื่อก่อนเขาแข่งรถ เอส สองพัน เขาซื้อแคมมาเยอะมาก
เอ สาม
เอ สาม มี
C ซีสอง
C มี ซี สอง มี
อ่าแต่บี
เออ
สิบหก เนี่ยมี ซี สอง
B
ซี ทู
ซี ทู มี เอช วัน มี Hyper Cam นะครับรุ่นใหม่ เอช วัน นะครับแล้วก็
เฮ้ยผมไม่เห็นรู้จักเลย
อ่าก็นี่ครับเรือเอชวัน
เอชวัน เหรอ ใหม่กว่า ซี ทู อีกเหรอ
ใหม่กว่า ซี ทู เหมาะกับรถที่ทำรอบ
รอบได้เท่าไหร่
ต้องหมุนหมื่นเหมาะ
ต้องหมุนหมื่นเลยเหรอ
เก้าพันห้าหมื่นไปเนี่ยเหมาะกับรถที่วิ่งด้วยความเร็วสูงและรอบสูงตลอดเวลา
เมื่อก่อนนี้ ซี ทู นี้ก็ถือว่ารอบสูงมากนะ
ใช่แต่เรื่อง เอช วัน เนี่ยจะรอบสูงกว่ารถวิ่งทำเวลาต่อรอบที่เร็วที่สุดที่ใช้กัน
และนอกจากโทดะในห้องนี้คุณโจเหลืออะไรอีกบ้างครับ
รถโมเดล Honda ซะส่วนใหญ่เนาะแบบ Spoon
ส่วนมากคุณโจจะเล่นแต่ Honda
Honda เป็นหลักเลย
อืมไม่เหมือนคุณแจ๊สเลย
อย่างอื่น ไม่เหมือนคุณเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยมีตังค์ผมก็เล่นแค่ Honda
เพราะผมก็เล่น Honda เหมือนคุณนั่นแหละ
อ่าผมก็มีแบบเนี่ยรถ Spoon รถ Mugen
ใครสั่งมาให้
ก็ คุณนั่นแหละ อ่า
<laughs>
หัวเกียร์ Spoon นี่เอ๊ะ
เฮ้ยโอ้โหอันนี้ที่เขาดังมากเลยนะ
ยัง เออหัวละสามสี่หมื่นบาทก็ก็ยังมีอยู่มีกล่องด้วย เออสีเข้มๆเลยเดิมๆไม่เคยทำไม่เคยบิ้วนะ
อ๋อ ไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้ใช้ออกงานแล้วก็ไม่ชอบก็เก็บ
อ๋อ
อ่าเพราะว่ามันเบาเกินไปมันไม่สนุกขับไม่มันนะ
อ
อ่า
ื ม แล้วมีอะไร Spoon อีกมีอะไร Spoon อีก
โอ้โหรถ Spoon เหรอไม่ค่อยมีอะไร
คุณโจก็เก็บของ Spoon เยอะนะ
ก็มีอยู่ในรถนั่นแหละเออ
อ๋อสมนักใส่ไปในรถหมดแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่าแบบสติ๊กเกอร์หรือเพจ Spoon อย่างเงี้ยเราก็มีเก็บไว้สะสมไว้นิดนิดหน่อยหน่อย
และที่ผมของของที่ผมฝากไว้อะ
เฮ้ยของที่คุณฝากไว้ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
อ้าวอ้าวตายแล้วตายแล้วตาย
ไม่รู้เรื่องเลยโอ้อะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
แล้ว โอ้โหนี่ของเล่นเหรอ
ของเล่นของเล่น
ตู้นี้รับมรดกมานะ
อันนี้รับมรดกมานะคุณก็ทิ้งทิ้งผมก็เก็บเก็บมาใช้
เอ่อตู้ผมทำไว้คุณก็มาใช้
อ่าก็เนี่ยก็รถโมเดลอะไรก็เก็บไปเรื่อยแบบของแบบชอบนะก็
สบาย
เก็บมาไว้
รถโมเดลของคุณโจนี่มีเคยนับไหมมีกี่คัน
ไซส์เล็กๆมันก็ไม่ได้แพงมากอ่ะ
อ๋อโอ้ยแต่เดี๋ยวนี้แพงนะผมว่า
เออ ช่วงหลังไม่ค่อยได้ซื้อซื้อไม่ไหว
นี่ โอ้โหนี่ยังอยู่ในกล่องอีกเนี่ย
อ่าอันอันนั้น Spoon Spoon เป็น
โอ้โหนี่โอ้โห
Spoon นี่เก็บไว้เต็มเลย
โอ้โห
น่าจะตอนนี้ราคาน่าจะร่วงมาแล้ว
เฮ้ยร่วงเลยเหรอ
น่าจะร่วงแล้วเพราะว่าคนมีกันเยอะจัด
อืม
อื มหนึ่งต่อสี่สามมาเก็บไว้ที่บริษัทหนึ่งต่อหกสิบสี่ก็เก็บไว้บ้าน เล็ก
แล้วหนึ่งต่อสิบแปดอ่ะ
หนึ่งหนึ่งต่อแปดก็มีทั้งสองทั้งบ้านทั้งร้านเลย Honda อยู่ร้านยี่ห้ออื่นอยู่บ้านครับ
อืม แล้วทำไมคุณโจต้องมีเบาะ Recaro Sparco
ก็เป็นมรดกตกทอดมาครับจำได้เลยตอนเด็กๆซื้อมาไม่ได้ซื้อมาตอนนั้นมากับรถซูเปอร์คาร์คันหนึ่งที่เราซื้อเข้ามานะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สวยเราใส่กลับไปใส่เบาะเดิม
เออ
เออเป็น Recaro Pro สองพันเป็นคาร์บอนด้วย
อ๋อ
คู่นี้เบามาก
หายาก
เออมาตอนนั้นเราซื้อ Ferrari มาแล้วมันก็มา Ferrari อันนี้
อ๋อ เราซื้อเลยเหรอ
เราซื้อ Ferrari มาเลยตอนนั้นเราตอนนั้นเรามีตังค์เยอะมาก
โอ้โห
ตอนนั้นมีตังค์เยอะมาก
สุดยอด
ตอนนี้ก็บางบางมากอยู่
บางเจี๊ยบ
บางเจี๊ยบอยู่นะ
และอะไรโดเรมอนเนี่ย
ไอ้กับผมก็อยากจะมีตุ๊กตาเป็นของแต่งห้องทำงานนิดนึง
อ๋อ
เออไดมอนด์ไซส์เก้าสิบมิกกี้เมาส์ไซส์เก้าสิบ
อ๋ออ๋อคุณโจมีแบบิกด้วย
เอ อ มีแค่สองตัวเนี่ยเป็นของแต่งห้อง
อ๋อมี
ไม่ได้มีเยอะไม่
มีตุ๊กตาคอสด้วย
อันนั้นนะเออมีมีคนให้มา มีคนให้มา
โอ้ สุดยอดจริงๆ ดูของเล่นคุณโจเสร็จ เรามาดู อาจจะเห็นแล้วแวบๆข้างหลัง
รถน้องเราเองน้องน้องรัก
น้อง น้องในไส้ น้องคนละไส้
อาร์ สามสี่ จี ที อาร์ V Spec
ทูวะ
ไม่ถูก V Spec
V Spec ทู V Spec เฉยๆ
V Spec ไม่ V Spec เฉยๆไม่ถูก
พร้อมจำหน่าย
รถเดิม
รถพร้อมแค่ไหน
รถเดิมแบบสามสองนะครับสวยรถค่อนข้างเรียบร้อยเดิมๆเลยมีท่อซิ่งกับเฮดซิ่งนิดหน่อย
เท่าไหร่เท่าไหร่
สิบห้าล้านถ้วน
รถ จี ที อาร์ อาร์ สามสี่
V Spec
V Spec
สิบห้าล้านถ้วนครับ
สิบห้าล้านบาท ซื้อ Porsche ได้แล้วนะเนี่ยฮึบ เฮ้ย ครบทุกเม็ด
มีชุดกรอง Nismo มีชุดถ้อยเสีย header front pipe
หม้อน้ำ Nismo กรองอากาศ Nismo
เนี่ย
นอกนั้นเดิมแต่มี front pipe
ใช่ครับ
อืม
front pipe
เครื่อง standard ไหม
เครื่องเดิม
เครื่องเดิมกล่องเดิม
เครื่องเดิมกล่องเดิมเดิมหมดเลยคันนี้เน้นรถเดิมเดิม
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านครับผม มาขับกลับได้เลยครับ
ติดต่อคุณโจคุณแจ๊ดได้ครับ
โจซีจีโจแจ๊ส ซี จี ครับ
อันนี้ก็มีอันนี้กันกันลม
นี่เขาเรียกบังบังลมหม้อน้ำ
เขาเรียกว่าอะไร บังลมหม้อน้ำ
เอ อาร์ ซี
เอ อาร์ ซี อันนี้ก็หายากนะ
อ่า อันนี้หายากอยู่เลิกผลิตไปแล้ว
เออ อาร์ สามสองขายปะเนี่ย
ขายด้วยเลย
ขายเหมือนกันตายแล
ขาย้แม่งเลยไม่เก็บแล้ว
ว คุณขายอะไรบ้างตอนเนี้ย
ผมขายทุกคันครับ
อาร์ สามสอง อาร์ สามสี่ ของน้อง
สามสี่ก็ขาย อี เค เก้า ก็ขาย
อี เค เก้า ก็ขาย
ใช่
Porsche
Porsche ก็ขาย Porsche เก้าเก้าสามซีทู
เก้าเก้าสาม สีแดง
ซี ทู สีแดง restore แล้วทั้งคัน
เหรอ
ใช่ครับ
อันนั้นรถหุ้น
รถในหุ้นรถหุ้นส่วนหุ้นส่วน
ใครหุ้นของคุณบ้างเนี่ย
แล้วก็พี่น้องผมนี่แหละ
มีห้าหุ้น
มีห้าหุ้นครับ
คุณผมน้องผมแล้วก็น้องผมแล้วก็น้องผม
ใช่ครับห้าหุ้น
ห้าคนตายแล้ว ช่วงนี้ได้ข่าวเอ่อลูกหลาน ซี จี เขาขายของเงินอุตลุดเลย
ลำลำบากนิดหน่อย
เอออุ้ยโอ้โหเสียงดีด้วยอะ
ขายให้คนสงสัยว่าเขาจะไปทำอะไรกันว่าจะซื้อรถอะไรใหม่
มีคนเขาบอกว่าเราจะย้าย ไปอยู่ต่างประเทศกัน
เฮ้ยไม่จริงหรอกเราก็แค่อยากได้ของเล่นใหม่
เออรวม
บางทีเราเราก็มีนานแล้วเราก็อยากจะ อยากจะเปลี่ยนใหม่บ้าง
รวมตัง หาของเล่นใหม่
ใช่
ภายในนี้เขาทำมาป่ะคันนี้
ภายในเดิมๆไม่เคย restore เดิมๆ
ไม่เคย restore เลย
ใช่
เดิมๆทุกชิ้น
เดิมทุกชิ้น
อยากจะบอกนะข้างๆอ่ะคันสีเหลืองอีกคันหนึ่งโอ้โหอันนั้นก็สุด
ให้ดูเฉยๆนะให้ดู
เสียเสียเสียอะไรนะ
เสียโน้ตเจซีเกษตรนวมินทร์นะครับ
อ๋อเห็นเดินอยู่แวบๆนะเห็น
โอ้นี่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 เขาผ่าที่นี่เห็นเดินเดินอยู่แวบๆเขาจะมารับรถครับ
เออเขาจะมารับรถ
ใช่ได้แค่เดินดูสวยๆนะรถรถลูกค้าเรา
เออ เราเราเขามาทำอะไรกับเราเนี่ย
เขามาเจียจานติดล้อ
อ๋อ
เจียจานเบรกแบบประชิดครับ
อ๋อรถรถเขาสั่น
เออ มีอาการแตะแตะเบรกแล้วสั่นนิดหน่อยก็เลยเจียจานติดล้อเพื่อแก้อาการ
อ๋อ เรื่องถ่วงล้อเรื่องตั้งศูนย์คุณโจถ้าผมมีปัญหาเขาผมเข้ามาหาคุณโจนี่จบไหม
ที่อื่นไม่จบผมว่าที่นี่จบนะที่อื่นไม่จบผมว่าที่นี่จบนะ
เฮ้ย
เอ้า
ที่ผมก็จบที่ผมก็จบที่ผมก็จบ
เอาก็ไม่รู้ว่าที่ที่อื่นไม่จบที่ผมจบอ่ะ
ที่ผมนี่ตั้งศูนย์นี่กินขาด
เออผม
ร้านคุณกับร้านผมใครตั้งศูนย์ดีกว่ากัน
ผมก็ไม่รู้นะลูกค้า บี เอ็ม ก็เข้าร้านคนรถลูกค้า Porsche ก็เข้าร้านผมอ่ะ
ไอ
เออ มันก็มันก็
้ เห็นปอร์เช่ตั้งศูนย์อยู่คันหนึ่ง
มีชิง ชิงดงชิงเด่นอะไรกันบ้างนิดหน่อยนะนี่นี่นี่
เอ้ย
rare item นะ Porsche เก้าสามศูนย์ Turbo
หายาก
ไม่ได้หาง่ายๆ
เหรอ
ใช่
โคตรชอบเลย แต่ไม่รู้จัก
ท้าย ท้ายรถเซ็กซี่สุดๆ
แต่จำได้ว่าแจ๊สอะป๊าเคยมีปอร์เช่คันหนึ่งที่หางนิ่มๆแบบเนี้ย
อ่าใช่ใช่
อันนั้นก็เก้าสามศูนย์เหมือนกันป่ะ
เก้าสามศูนย์ Targa
อ่า
ซี ทู
โอ้โหนี่เทอร์โบเลยนะ
ใช่ตอนนั้นเรามีเป็น เทอร์โบลุก
เทอร์โบลุกเฉยๆอ๋อ
ใช่เทอร์โบลุกแต่ไม่ใช่เครื่องเทอร์โบเราเราเราเคยมีตอนเด็กๆนะ
อ๋อ
ไม่คิดว่าตอนนี้ราคาจะ มาไกลขนาดนี้
ทะลุทะลุทะลุทะลวง
น่าจะแพงกว่า อาร์ สามสิบสี่
อืม
แพงกว่า อาร์ สามสิบสี่ คันนี้
อืม
อ่า
นี่คุณโจมีอะไรขายเนี่ย
ไม่มีไม่หมูไม่รู้จะขายอะไรแล้ว
อีอีดิกอีดิกอะไรของคุณโจอ่ะ
อ๋อนี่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 รถรถรถซื้อมารถซื้อมาแต่งเล่น
อี ผมบอกคุณแล้ว
พลาดพลาดพลาด อ๋อหน้าอีดิคันนี้ขายเหมือนกัน
รถนำเข้า
รถนำเข้า
หายาก
หายาก
มีคนหาไหม
ไม่ค่อยมีคนหา
มันหายากไหมไม่ค่อยมีคนรู้จัก
มันหายากเมืองไทยรถมันมีน้อยครับอ่า
อ่าเขาเรียกว่ารถไซส์อะไร
ใหญ่กว่า Honda Jazz นิดนึงเครื่อง สองพัน ซีซี
เครื่องสองพันละ
ใช่ครับเป็น
เคป่ะ
เป็นเครื่องเกียร์ยี่สิบ พาร์ทพาร์ทบุกเส้นรอบคันนะคันนี้
อ๋อ อ่า
อ่า
part Mugen คือมีลิ้นหน้า
ลิ้นหน้า หางเอ่อลิ้นหน้าลิ้นหลังสเกิร์ตข้างกระจังหน้าอะไรเงี้ยเอ่อหางหลังนี่เป็นโมดูโล
หาง แล้วก็ล้อ Mugen
ล้อ Mugen ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตั้งไว้ห้าแสนแปด
เฮ้ย ห้าแสนแปดคุณได้ Mugen หมดทุกชิ้นในของคุณที่มีอยู่ในรถหมดเลย
ที่มีอยู่ในนี้ให้หมดเลยครับไม่ถอดเลยเลยครับ
อ๋อ
ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนถอดนะครับ
วิดีโอเรานี่ขายของหนักไปวะเนี่ย
เออก็ขายขายก็ได้ไม่ขายก็ได้ไม่เป็นไร
อ่าแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบให้ดูให้ดู
ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Honda
ปรึกษาได้
หรือการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
จัด fitment นี่เรื่องจัด
มา
fitment นี่แม่นมาก
โอ้โห เรื่อง fitment นี่ถามคุณโจเลย ผมยังต้องปรึกษาคุณโจตลอดเวลา ความสวยว่าแบบไหนดี ยังไง ซุ้มล้อเท่าไหร่ ต้องคนนี้เลย
ทำได้ครับทำได้วันนี้พอก่อน
วันนี้พอแล้ว
เริ่มเริ่มจะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
เอ่อไปไม่ถูกแล้ว
มือใหม่มือใหม่ครับมือใหม่
กดไลค์ Subscribe ฝากแชร์ ฝากคอมเมนต์ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ